สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจ้า แนวทางลาวสามัคคีแนวทางของวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสามเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวมาเบิกผลวันที่ยี่สิบสองกันก่อนจะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้ะ วันที่ยี่สิบสองสำหรับลาวสามัคคีเลขเด่นจะให้ไปที่เด่นสี่และห้าจ้า สำหรับผลคือ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะพี่น้องจ๋าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์จับคู่ผ่านไปทางบนทางล่างซ้ายวิ่งซ้ายลูดก็เฮาปังมาเด้งเด้งจ้าโอ้โหเด่นสองตัวมาครบ เบิดเลยเนาะทางบนทางล่างสำหรับสี่ศูนย์จับคู่พลาดไปค่ะเสียดไป จับหายสี่สามสี่สองเวลาจับสี่สามสี่สองมาสี่หนึ่ง เวลาจับสี่หนึ่งสี่สองไปสี่ศูนย์เวลาจับสี่ศูนย์มาสี่สองสี่สามโอ้โหจับคู่ยากค่ะสำหรับลาวสามัคคี สายวิ่งสายลูดนี่ถือว่าปังเนาะมาได้แบบเด้งๆเนาะจ้ะสำหรับบนนี่มาศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ อ่าสำหรับล่างก็คือหาศูนย์เมื่อนี้แอดจอยกับขามหาศูนย์จ้ะ ปกตินี่สิบ่พลาดหาศูนย์แต่ศูนย์หาศูนย์บ่ค่อยเห็นออกเนาะเมื่อนี้ขามหาศูนย์มาหาศูนย์อีกถือว่าค่อนข้างเข้าใจออกผลอยู่เนาะ ตัวที่แอดจอยจับดักนี่ถือว่ามาเบิดเลย อ่าตัวที่แอดจอยจับดักนี่คือบ่มาเราจะปกติหาศูนย์นี่บ่ค่อยมักมาเนาะเมื่อนี้มาโผล่หาศูนย์ ศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวอ่าสำหรับ ล่างก็คือเขาเด่นหาวิ่งรูดหาแล้วจะจับคู่เสียดไปเบิดเลยทางบนทางล่าง เวลาบดจับแล้วก็มาดีดี อย่างสี่ศูนย์ห้าศูนย์วันที่ยี่สิบนี่แอดจอยก็ได้สี่กับห้าแนวทางกับบุคคลค่ะคนข้างบุคคลนี้จาก จากเลขเด่นสี่กับห้าเลยเนาะ วันสองวันมาโผล่สี่กับห้าเอาจ้ะ วันที่ยี่สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ออกค่ะพี่น้องจ้ะไปแปดศูนย์ สำหรับสี่กับมาสี่สองอันนี้คือตัวอย่างของวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสองจับให้ สี่สอง สี่สองสี่สามมาสี่ศูนย์ จับ จับคู่ยากค่ะเอลิสำหรับ ลาวสามัคคีนี่ยอมเลยตัวประกบคู่ อ่าสำหรับวันที่ยี่สิบสามมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สายวิ่งสายลูดนี่ยินดีด้วยเนาะสายวิ่งสายลูดของเฮาถือว่าปังๆเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้ะโอ้โหเด่นวิ่งลูดมาแรง ก่อนสิไปรับชมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าฝากด้วย ด้วยราคาเนาะสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแนวทางเราจะฝากรับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยราคาเนาะถ้าเกิดว่าเห็นโฆษณาหัวคลิปกะ โฆษณาใดที่แบบว่าข้ามได้กะฝากรับชมให้จบก่อนเนาะแล้วก็คอยรับชมแนวทางจะหรือว่าถ้าเกิดว่าเห็นถ่ายคลิปกะ ฝากด้วยราคาเนาะรับชมโฆษณาให้จบก่อนแล้วก็จังคอยออกไปเนาะจ้ากำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะจะฝากด้วยละกันจ้า สำหรับลาวสามัคคีจ้ามื้อนี้เลขเด่นโอ้โห ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งวันที่ยี่สิบสองศูนย์บนศูนย์ล่างศูนย์สี่ศูนย์ห้าตายมื้อนี้ยังคำนวณได้ติดศูนย์อยู่ ฮะสายวิ่งสายลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะเปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะ พอไอ้จอจับคู่นี่หูสึกว่าสิพลาดเนาะตัวประกบคู่ แต่วิ่งลูดนี่ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เนาะจ้ะ มาดีอยู่เนาะ จับคู่เด่นศูนย์ลูดศูนย์มี ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสำหรับตัวประกบคู่เมื่อนี้ก็คือถ้าสีบัวเอาก็คือยังมีตัวเดิมอยู่ เอาศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวเดิมละกันจ้ะเพราะว่า สำหรับตัวประกบคู่นี่คือยังมีตัวเดิมติดมาอยู่สำหรับเด่นหนึ่งรูปหนึ่งเอาหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้า เด่นศูนย์วิรุธศูนย์เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด แต่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เบิ่งย้อนหลังก็รู้สึกว่ามาดีอยู่เนาะ แต่ศูนย์ห้านี่บ่ค่อยมักมาเนาะจ้าเมื่อวานมาโผล่ศูนย์ห้าเสยเลย หนึ่งห้า หนึ่งหก เบิ้ลเล็กเด่นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งวันที่ยี่สิบสองศูนย์มาทางบนทางล่างขอเน้นไปที่เบิ้ลศูนย์ศูนย์ละกันจ้ะ พอถ้าจับคู่ใส่กันก็คือได้ศูนย์ศูนย์อยู่ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีของเราวันที่ยี่สิบสาม ตามนี้เลยจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะอันนี้คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบบ่มีตัวถูกใจก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะปล่อยไอ้จอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะแนวทางก็ มีข่าวมีรุดจ้ะพี่น้องจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละค่ะเนาะจ้ะขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆอีกละค่ะเนาะถ้าสีมาเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า